อ๋อ ดูสุดสวย ซัดลอกอ ซัดลอกอ เอา กิน กิน เอา มึงอย่าจ้องมือกู เสือกมือกูอีก
แต่ถ้าว่าคนมีงานอื่นทำก็มันไม่เอาหรอก มัน
เอา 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 ไอ้ห่านี่ อย่างับมือกูนะ ไอ้ห่า ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วนะครับ เดี๋ยวจิกมือผม นั่นๆ ถ้าเหล่ๆ นี่ใช่เลย เออ นี่ นี่ เห็นไหม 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 โดนแน่ โดนแน่ กูโดนแน่ ไม่เอาแล้วนะครับ เอา เร็ว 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 มันเหล่จะงับมือผมนะครับ เออ พอก่อน เออ ให้กูจับก่อน เดี๋ยวมึงงับกูอีก อ้าว มา สุดสวย อ้าว สุดสวย สุดสวย สุดหล่อ สุดสวย สุดหล่องับ โอ้โห กินเก่งมากครับ กินทั้งพืช กินทั้งสัตว์เลย ซัด ซัด เอาเร็ว เร็ว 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 อิ่มยัง อิ่มยัง เอา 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 โอ้ อารมณ์ดี อารมณ์ดี สุดสวย ซัดลอกอ
มันตายยังไง
ซัดลอกอนะครับ
มันตายหมดสภาพมัน
อ้าว อิ่มยัง อิ่มยัง ซัดลอกอ อิ่มยัง อิ่มยัง จะถ่ายให้อิ่มนะ ซัดลอกอนะครับ เช็ดปากแล้ว เอา เอา เช็ดปากแล้ว อิ่มแล้วนะ อิ่มแล้วให้น้อง เอาให้น้องหน่อย เอาให้น้อง เอาเร็ว เร็ว เร็ว ซัดลอกอ เอา ซัดลอกอ เร็ว ซัดลอกอ ซัด ซัด ลานบิน โอ้โห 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 อ้าว อิ่มยัง อิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้ว เอาเร็ว เร็ว อีกทีนึง อีกทีนึง เร็ว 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 จะไปดูบอลแล้ว เร็ว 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 โอ้โอ้
เที่ยวลุกรานนั้นเที่ยวลุกรานนี่เหยียดแหม
เอางับมือกูอีก
ถึงเลยนู้น ถึงอะไรอ่ะ
อ้าว
บอกถ้าไปถึงนู้น
เดี๋ยวไปให้พี่มึงนะ อ้าวลอกอลอกอลอกอเอาซัดลอกอครับซัดลอกอ ไปทิ้งให้มันไม่กินหรอก มันไม่ทิ้งเน่ากง ต้องจับให้มันกิน นี่ เดี๋ยวพอมันหยุดกินเขาเปลี่ยนตัว เอาอย่าปากดีอย่าปากดีเดี๋ยว อ๋อกินลอกอครับซัดลอกอ อิ่มยังอิ่มยัง อิ่มยัง อิ่มยัง อิ่มยังอิ่มยังเอาถ้าเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัวนะให้ตัวอื่นแทน